ข้อหกครับคำตอบที่ถูกต้องนะครับจะต้องเป็นหมายเลขสองเท่านั้น อ่าคนที่ไม่ตรงฟังเลย นะครับเด็กๆที่แรงเงาแผนภาพแล้วมันไม่ตรงตามที่เมธติวตามที่เมธเฉลยนะครับน้อง สิ่งที่เมธอยากให้น้องทำก็คือน้องยอมเสียเวลาแป๊บหนึ่งในห้องสอบเนี่ยอยากให้เราเขียนเป็นหมายเลขเหมือนที่เมธกำลังทำ ตามพี่เมธมาครับทุกคน จากโจทย์ครับจากคำสั่งโจทย์จ้า A ลบ B พาม พอเราเขียนตัวเลขเข้าไปนะครับ เซต A หรือวง A เห็นภาพพี่เมธชะ ประกอบไปด้วยครับเลขหนึ่งกับสองครับ ไปต่อครับน้องๆ B พาม B พาม B พามแปลว่านอกวงกลม B boy นะครับ นอกวงกลม B boy เห็นชะหนึ่งและสี่ ถูกไหมครับ นี่คือในวงครับน้องๆนอกวงก็ต้องเป็นหนึ่ง สี่จริงไหมเอ่ย เราก็เขียนเลขหนึ่ง สี่เข้าไป แล้วเราก็ทวนความหมาย ของการลบครับ A ลบ B พาม ตัวที่เราไม่เอาก็คือตัวข้างหลัง ถูกต้องไหมครับ ข้างหลังเราไม่เอาเอาตัดทิ้งแฟบ ตัดทิ้งแฟบนี่ครับน้อง ตัวไหนที่หนูไม่เอา ตัวไหนที่น้องๆไม่เอานะครับตัดทิ้งได้เลย เอาข้างหน้าไม่เอาข้างหลัง มีเลขหนึ่งกับมีเลขสี่ตรงไหนต้องตัดทิ้งให้หมดเลยครับน้อง ตัดหนึ่งทิ้งตัดสี่ทิ้งอ้าวไปตัดหนึ่งทิ้งตัดสี่ทิ้ง เห็นไหมครับ เหลือเลขอะไรเอ่ย ตัวเลขที่เหลือรอดครับเหลือเพียงแค่เหลือเพียงแค่เลขสองเท่านั้นครับนี่จ้าน้องจ๋า easy เห็นไหมฮะ อ่านะครับ ต่อไป ข้อเจ็ดข้อแปดครับ